สวัสดีครับท่านผู้ชม แม้จะมีข้อตกลงหยุดยิง แต่กองกำลัง IDF ก็ยังไม่หยุดยิงขณะที่จะมีการแลกตัวประกันเกิดขึ้นอีกครั้ง ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่จะถึงนี้ครับท่านผู้ชม โดยกองกำลัง IDF ได้เปิดฉากการโจมตีทางภาคพื้นดินที่เมืองราฟา ทางตอนใต้ของฉนวนกาซา โดยเมืองดังกล่าวเป็นที่ตั้งของศูนย์อพยพแห่งสุดท้าย ก่อนที่จะข้ามพรมแดนไปยังอียิปต์ รายงานระบุครับว่ากองกำลัง IDF ได้ใช้รถถังหลักเมอร์คาว่าโจมตีเข้าไปยังใจกลางเมืองส่งผลเบื้องต้นทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน สอง ราย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนมาก ส่วนด้านทางด้านเวสต์แบงก์นั้นครับกองกำลัง IDF ได้เปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่บริเวณเมืองเจนินเช่นกัน เริ่มต้นด้วยการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานก่อการร้ายด้วยโดรน และมีทหารอีกจำนวนมากเข้าสู่เมือง ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิต สิบ ราย บาดเจ็บอีก สี่สิบ รายในวันแรก โดยปฏิบัติการทั้งสองเขต เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หลังจากมีการแลกเปลี่ยนตัวประกัน โดยอิสราเอลปล่อยตัวชาวปาเลสไตน์จำนวน เก้าสิบ คน แลกกับตัวประกัน สาม คนในเขตเวสต์แบงก์ การเปิดปฏิบัติการโจมตีในเวสต์แบงก์มีการสนับสนุนทางอากาศ จากการโจมตีด้วยเครื่องบินรบ เฮลิคอปเตอร์ และโดรน เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มครับ ซึ่งนั่นถือว่าเป็นการโจมตีที่หวังผล กองกำลัง IDF เปิดเผยว่า นั่นคือปฏิบัติการภายใต้ยุทธการกำแพงเหล็ก หรือ Iron Wall เป้าหมายของการปฏิบัติการครั้งนี้ก็คือ เพื่อรักษาเสรีภาพในการดำเนินการของ IDF ในเขตเวสต์แบงก์กำจัดโครงสร้างพื้นฐานด้านการก่อการร้าย และกำจัดภัยคุกคามที่ใกล้จะเกิดขึ้น แถลงการเสริมโดยเนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีระบุครับว่า เรากำลังดำเนินการอย่างเป็นระบบและเด็ดขาดกับกลุ่มก่อการร้ายที่มีอิหร่านสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นการส่งอาวุธไปที่ใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นฉนวนกาซา เลบานอน ซีเรีย เยเมน จูเดีย และซามาเรีย ซึ่งแอดมินก็อดสงสัยไม่ได้ครับว่ากองกำลัง IDF อาจถือเอาโอกาสนี้ สังหารนักโทษที่เพิ่งปล่อยตัวออกมาหรือไม่ ในด้านแนวรบในเลบานอนนั้นครับ แม้ว่าจะมีข้อตกลงหยุดยิง หกสิบ วัน แต่กองกำลัง IDF กลับเปิดฉากโจมตีขึ้นอีก และมีทีท่าครับว่าจะขยายการคงอยู่ของกำลังทหารเพิ่มขึ้นอีก สามสิบ วัน โดยพวกเขาอ้างครับว่ายังพบอาวุธของกองกำลังเฮซบอลเลาะห์ในพื้นที่ และกำลังทหารเลบานอนยังไม่มาสับเปลี่ยน ซึ่งก็มีการโจมตีด้วยเครื่องบินรบ โดรน และปืนใหญ่ ซึ่งแอดมินได้วิเคราะห์ไว้ก่อนหน้านี้ครับว่า เป็นไปได้ยากมากครับ ที่กองกำลังเลบานอนจะผลักดันกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ออกไปเหนือแม่น้ำลิตานี เนื่องจากแอดมินตั้งข้อสังเกตครับว่า ชาวเลบานอนทางตอนใต้ของแม่น้ำลิตานีส่วนใหญ่ก็คือสมาชิกกลุ่มเฮซบอลเลาะห์หรือไม่ นั่นก็จะทำให้กองกำลัง IDF มีข้ออ้างที่จะคงกำลังไว้บริเวณพรมแดนเลบานอนต่อไปเรื่อยๆ การโจมตีภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงยังเกิดขึ้นอีกครับ ท่ามกลางการแลกเปลี่ยนตัวประกันที่จะเกิดขึ้นจำนวน สี่ คนในวันพรุ่งนี้ โดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกลุ่มฮามาสกล่าวเมื่อวันพฤหัสบดีครับว่า กลุ่มก่อการร้ายจะแจ้งรายชื่อตัวประกันทั้ง สี่ คนให้กับอิสราเอลในวันศุกร์ซึ่งจะได้รับการปล่อยตัวในวันเสาร์ซึ่งถือเป็นขั้นตอนการแลกเปลี่ยนตัวประกันกับนักโทษขั้นที่สองของข้อตกลงหยุดยิงระยะแรกระหว่างอิสราเอลและฮามาส ซาเฮอร์ จาวาริน ผู้นำระดับสูงของกลุ่มฮามาสกล่าวกับสำนักข่าวอันอาราบีของกาตาร์ครับว่า พรุ่งนี้เราจะแจ้งรายชื่อตัวประกันทั้ง สี่ คนที่จะปล่อยตัวให้ผู้ไกล่เกลี่ยทราบ นั่นหมายถึง อิสราเอลต้องปล่อยตัวนักโทษในรอบนี้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ คน หลังจากเพิ่งปล่อยตัวชาวปาเลสไตน์ที่เป็นนักโทษไป เก้าสิบ คนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อย่างไรก็ตามครับ ท่ามกลางความกังวลว่าทรัมป์อาจสนับสนุนให้อิสราเอลโจมตีโดยตรงต่ออิหร่าน ก็มีรายงานครับว่าเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน ตกที่เมืองกาบูดาฮัง เมืองฮาเมดาน ทางตะวันตกของอิหร่าน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา โดยรายงานระบุครับว่า มันเป็นเครื่องบินขับไล่สกัดกั้น และทิ้งระเบิดรุ่น เอฟ สี่ Phantom ทู มีภาพถ่ายหลายภาพที่เผยแพร่ทางโซเชียลมีเดีย โดยระบุว่า นั่นเป็นภาพเศษซากเครื่องบินขับไล่ของอิหร่าน หลังจากเครื่องบินตก สาเหตุของเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ได้รับรายงานครับ แต่แหล่งข่าวระบุว่านักบินสามารถดีดตัวออกจากเครื่องบินได้ ซึ่งเครื่องบินรบแบบดังกล่าว รัฐบาลของพระเจ้าซาจัดหามาตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าหกแปด หรือพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นั่นก็คือเครื่องบินรบส่วนใหญ่ของอิหร่าน มีอายุอานามมากแล้วครับ แม้จะมีอะไรที่จัดหามาจากตลาดมืดได้ แต่ airframe ที่มีอายุอานามขนาดนั้น หากนำมาบินด้วยท่าทางที่มีแรงจีสูง ก็มีวายครับที่จะเสี่ยงโครงสร้างจะฉีกขาดได้ นอกจากนี้อิหร่านยังลงทุนกับฐานทัพอากาศใต้ดินตามสไตล์ของพวกเขา เพื่อหวังใช้อาวุธเหล่านี้สู้กับอิสราเอลที่มีเครื่องบินรบยุคที่ห้า ซึ่งการสู้รบระหว่างเครื่องบินรบยุคคุณปู่ของอิหร่าน กับเครื่องบินรบยุคที่สี่และยุคที่ห้าของอิสราเอลนั้น จึงอยู่ว่าในภาพยนตร์เรื่องท็อปกันกัปตันมาเวริก อาจขับ เอฟ สิบสี่ สอยเครื่องบินรบแบบซู ห้าสิบเจ็ด ยุคที่ห้าได้ แต่นั่นคงเป็นเพียงภาพยนตร์ไม่ใช่เรื่องจริงครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ